มันมานเด้อนะ องตรงใช่ไหมเออองตรงยายเพนก็หวัดดีจ้าองตรงนะคะ บ่าวแอร์ก็บอกว่าแซ่บแซ่บครับส้มตำไงส้มตำแคบหมู เออขาดไม่ได้นะส้มตำแคบหมู แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือ แซ่บอีหลีจ้ะแซ่บอีหลี สิบสี่ล้านดวงตาได้จ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะเวลานี้ทำการไลฟ์สด บอกเทคนิคในการใครมาได้สูตรนะใครไม่มานอนอยู่เดี๋ยวมาถามต่อ <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกใหม่นะตอนนี้กำลังบอกสดๆเลยนะคะ นะสดๆก็คือแรกๆนะคะทุกคนนะแรกๆก็คือมันจะมีกระทะนั้นกระทะนูนกระทะนู้นก็คือ เราต้มต้ม ต้มหนังหมูแล้วก็เอามาหั่นนะมันได้ขนาดที่เราจะทอด นะคะองตรงบอกว่าน่ากินจังครับนะคะเบาเบาแอร์ก็บอกว่าปังๆนะครับผมปังอยู่แล้วครับนะเพราะนั้นขายวันละร้อยโลใครอยากกินสดๆมาที่นี่เลยตลาดบ้านดูนะมี มีจุดเด่นที่เดียวที่นี่นะคะ เออคือไม่ต้องตากแดดจ้ะไม่ตากแดดนะสดๆเลย ไม่ต้องตากแดดต้มหนังต้มต้ม หนังหมูเอา เคี่ยวเอาน้ำมันมันออกอย่างนั้นพายไปเรื่อยๆพายไปเรื่อยๆนะแล้วเรามันก็จะค่อยๆแห้งกว่ามันจะแห้งได้มันก็จะได้ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งมันแห้งแบบนี้เราก็เก็บเก็บไว้พรุ่งนี้เช้าตื่นมาทอดค่ะทอดแล้วก็จะเป็นแคบหมูออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ อ่าก็ลองทำดูได้นะเป็นอาชีพนะคะทุกคน ขายวันหนึ่งเท่าไหร่ วันหนึ่งร้อยกิโลขายปลีกขายส่งหน้าร้านมีมีขายด้วยนะร้อยสองร้อยกิโลทำทุกวันแบบนี้สดๆเลยนะคะอ่าถ้าใครอยากจะกินสดๆหมูกรอบไร้น้ำมันนะที่นี่มีขายมีจำหน่ายนะคะส่งเคอรี่นะคะ ส่งเคอรี่ ถึงที่โลละสี่ร้อยนะคะเพราะว่า เอ่อขั้นตอนการทำไร้น้ำมันจริงๆเราจะต้องเคี่ยวน้ำมันมันออกแบบนี้และมีที่นี่ที่เดียวที่ทำสูตรนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเอาไปตากแดดเนาะแล้วก็เอามาทอดอะไรประมาณนั้นนะคะ เอออันนี้ของเราสามารถที่จะเอาไปแทน กระเพาะปลาได้ นะ ถ้าใครอยากกินกระเพาะปลาก็สามารถที่จะเอาไปแทนไปทำแทนกระเพาะปลานะคะ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆไม่ปล่อยให้มือว่างถ้ามือว่างเราแบบนั่งดูอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ได้คนมันมันก็จะไหม้ข้างล่างเพราะนั้นมันเป็นงานหนักนะเป็นงานหนักค่ะทุกคนแต่มันเป็นงานที่ เอ่อทุกคนซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะบอกได้เลยว่า เราใส่ใจเรื่อง เรื่องอาหารเรื่องการ ทำนะคะใส่ใจมากๆพายมันไปอย่างนี้จนกว่าน้ำมันมันจะหมดนะ ขอบคุณ ขอบคุณบ่าวแอร์ด้วยเด้อ บ่าวแอร์
อันนี้มันมีความร้อนอยู่ด้านล่าง
อืม
ถ้าเราไม่ผายถึงต่อให้เราปิดปิดแก๊สแต่น้ำมันมันยังร้อนอยู่
อืม
เราก็ต้องกระจายน้ำมันกระจายความร้อน
กระจายความร้อนปิดแก๊สแล้วแต่กระจายความร้อน เพราะว่าถ้าเราไม่กระจายความร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้ข้างล่าง
ไม่ด้านล่าง
อืม เพราะว่าน้ำมันมันยังร้อนนะคะ ก็ต้องใส่ใจเรื่องละเอียดทั้งหมดกว่าจะออกมาเป็นแคบหมูไร้น้ำมัน เพราะฉะนั้นคำว่าไร้น้ำมันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆน้ำมันมันจะกระเด็นออกมาเอง มันต้องมีวิธีการขั้นตอนวิธีการ วิธีการที่จะดูมันทำมันให้มันเคี่ยวมัน แล้วก็ใส่ใจจริงๆอะนะคะ อ่า คือถ้าเราปล่อยมันก็จะมันไหม้ขึ้นมาก็จะไม่ได้ของเราก็จะเสียหาย เพราะนั้นของเราเสียหายก็อย่าลืมว่าได้มูลค่าไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนนะ เนื้อหมูน่ะ เออ นี่เริ่มแข็งตัวแล้วแสดงว่ามันเย็น นี่เริ่มเริ่มแข็งตัว ถ้ามันเย็นมันก็จะแข็งตัว เคี้ยวไม่ออกเลยนะ เหมือนภาพยนตร์ของหนังหนังหนังเหมือนหนังหนังควายอ่ะที่เขาไปแกงขี้เหล็กอ่ะ ถ้าก็จะรู้อ่ามันจะแข็งแบบนั้นแข็งป๊อกแบบนั้นเลย แต่ถ้าแบบนี้ไปแกงขี้เหล็กก็อร่อยนะ คิดว่านี่อร่อยนะ แกงขี้เหล็กมันจะพองๆขึ้นมา
แบบนั้นก็ไปทำไปทำผัดกะเพราหมูกรอบ
เออ แบบนี้ผัดกะเพราหมูกรอบ มันแข็ง
มีลูกค้าซื้อไปทำผัดกะเพราหมูกรอบ
มันแข็งไปไหมล่ะ
เวลาผัดมันก็เบาตัวมันก็ออกเลย
อ๋อมันก็เบาตัวลง อ๋อ
เวลาไปผัดร้อนๆมันก็ออก
เขาเขาก็รีบๆเสิร์ฟใช่ไหม
<laughs>
โอ้ เข้าท่า